เฟิงเสา
ว้าวน้องเฟิงตั้งกล้องรอเลยนะ
นะ
ตั้งกล้องรอหรือยังครับ พร้อมหรือยังระวังตกระวังตก
เฮ้ยเฮ้ยเฟิงระวังตกนะ
เอาเฟิงตั้งกล้องอยู่โอ้โห จีไอเปียต้องชอบแน่ๆเลย
โอ
อีมูน้ อีมูน
สวยจัง
อีมูนอะไร
อุโมงค์ลูกอุโมงค์ไฟ
อุโมงค์ไฟสวยไหม
ให้ให้ปากมูดไปอีก
ไอ้ปลามุดอะปลากำลังไปแล้ว
เราเรามุดไปเลยไหมโอ้โหอะไรโรตีป้าเด
โอ้ป๊าป๊ามุดแล้วครับ Merry Christmas ครับ
เอาแต่ปลาลอนมูดมีไหม
นี่ไงปลาลังมุดไป
ว้าวเมืองเชียงใหม่ สวยไหมลูก
เมื่อคืนท่าแพเขาเขาดาวเหมือนกัน
เขาก็อยู่เลนขวามาได้อะ
เขาจะไว้เลนขวา
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยอันนี้มันจะอยู่เลนไหนเนี่ย